พระตำหนักเขาค้อนะครับโอ้โห บรรยากาศ สดชื่นมากๆ อากาศดีมาก วันนี้โอกาสพิเศษจริงๆนะครับช่างใหญ่ นำเที่ยวหลายพื้นที่ในเขต พื้นที่เขาค้อ นะครับ เมื่อสัก ครู่ก็ มาจากเขาตะเคียนโงะ ลงมาจากเขาตะเคียนโงะ
แต่ก่อนสมัย ไอ้ช่วงพ.ศ. 16 17 มา2517 18มานี่
ครับ
นี่ก็เป็นฐานเก่าของปกค ปกคก็มาตั้งฐานอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วทหารไทยก็มาตีเพื่อจะยึดพื้นที่ ก็สูญเสียไปเยอะ เพื่อจะยึดมาเป็นฐานของตัวเอง นี่ก็หลังจากยึดได้ปุ๊บ เขาก็เลยสร้างเป็นที่ประทับของในหลวงร.9นี่
โอ้โห
ที่ประทับของในหลวงร.9
เมื่อครั้งที่ผมมาครั้งแรกผม
จริงๆเรา
ไม่ได้มาตรงนี้
เราไม่ได้รบชนะปกคนะ ในหลวงร.9ดำรัสว่า ให้มาร่วมกับพัฒนาชาติไทยดีกว่าอย่ามาแบ่ง
ดินแดนใช่ไหม
ไม่ใช่ดินแดนอย่ามาแบ่งลัทธิคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยกันเลย
ครับผมครับผม
เมื่อก่อนมันต่อสู้กันระบบไอ้ลัทธิคอมมิวนิสต์ กับไอ้ลัทธิประชาธิปไตยแบบอเมริกา ทีนี้ลัทธิคอมมิวนิสต์ก็มีรัสเซียมีจีนมีเวียดนาม ทีนี้อเมริกาก็เป็นลัทธิประชาธิปไตย
ครับ
ก็กลายเป็นว่า ไปไปมามาประชาธิปไตยก็อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละนอกนั้นคอมมิวนิสต์ก็อยู่ที่เวียดนามกับลาว นั่นแหละยังอยู่
โอ้โห เรียกว่าเล่าเรื่องราวความเป็นมาของ สถานที่แห่งนี้ ให้ฟังแล้วรู้สึก
ตรงนี้เขาเรียกเขาย่า
ง่ายเลยนะ
ตรงนี้เขาเรียกเขาย่า
อ๋อ
จุดนี้เรียกเขาย่า
ครับผมครับผม
เขาย่า ในหลวงก็มาที่นี้ ชาวเขาที่นี่เขาก็เลยรักในหลวงที่สุด ก็
อันนี้
บ้านชาวเขาบ้านชาวเขาทุกคนนี้ก็จะ มีรูปในหลวงตั้งอยู่บนหัวนอน มีรูปร.9ตั้งบนหัวนอนทุกคน
ครับนี่คือพระตำหนักเขาค้อแล้วก็ รูปพระราชกรณียกิจในพื้นที่เขาค้อ นะครับ โอ้ นับว่า เป็น โอกาสที่ดีมากๆนะครับที่ได้มาเที่ยวชมแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวภาพ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ
สมเด็จพระเทพก็มา นี่สมเด็จพระเทพ
อ๋อที่ยืน อยู่ เมื่อสักครู่นะอยู่ด้านหลังป้าย โอ้ นี่คืออาคารสถานที่ตรงนี้แหละครับทางฝั่งขวามือนี่เองที่ถ่ายรูปออกมาติดเป็นป้ายไวนิลเอาไว้ นะครับ นะว่า แผนที่เดินทางมายังพระตำหนักเขาค้ออันนี้คือแผนที่ นะครับ ส่วนตัว อาคารที่มีการ ก่อสร้างเอาไว้ณที่แห่งนี้นะซึ่งเป็นพระตำหนัก ตรงนี้เลยนะครับ
นี่สร้างตั้งแต่ความสงบยังไม่สงบเท่าไหร่สร้างแล้ว
ครับผม
ไม่ใช่ว่าสงบแล้วสร้างนะเขาสร้างตั้งแต่ยังรบกันอยู่